ฉันรู้ว่าฉันแก่จริงๆฉันไม่เคยบอกว่าฉันไม่แก่ไม่เคยปฏิเสธเลยนะเพียงแต่ว่าแล้วไงอ่ะก็ฉันชอบอย่างเงี้ยอยู่กับสามีมาสามสิบกว่าปีแล้วอะสามสิบสองปีมั้งวันแรกที่เราเที่ยวกันดิฉันแต่งตัวข้างหลังลึกคอวีถึงเอวทุกวันนี้นะจะบอกว่าเป็นคนอะไรก็ไม่รู้เนาะฉันก็เล่นทุกแอปพลิเคชันเล่นเพราะว่าอยากรู้ไงโลกมันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ด้วยตัวเองอายุหกสิบก็ต้องบอกว่าดีใจที่ไปตรวจสุขภาพทุกปีแข็งแรงนะแล้วก็มันก็มีไอ้ส่วนที่เราไปเจอน้ำตาลในเลือดสูงไขมันสูงเห็นผอมๆอย่างนี้เพราะว่าเราตามใจปากเยอะไปอาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งอะเราก็มีความรู้สึกว่าชีวิตเราอะหกสิบแล้วจะเหลืออยู่บนโลกใบนี้อีกนานแค่ไหนถ้าเราไม่รักตัวเองไม่ดูแลตัวเองเป็นภาระให้กับคนข้างหลังความสุขของเราก็มันเหลือน้อยไปเรื่อยๆก็ดูแลตัวเองมากขึ้นควบคุมการกินอาหารบ้างลดไอ้สิ่งที่มันเป็นโทษตัวเราลงแต่ไม่ใช่ไม่กินนะคะให้รางวัลกับชีวิตดิฉันยังกินอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าถ้าไม่กินตอนนี้แล้วไม่ให้ไปกินตอนที่เขามาไหว้ฉันฉันก็ไม่รู้เรื่องหรอกไม่มีประโยชน์ คุณแม่เริ่มแต่งตัวเหรอตั้งแต่ใช้เด็กหญิงมั้งถ้าจำความได้นะเพราะว่าตัวเองมีพี่สาวไงพี่สาวแต่งตัวแล้วก็เหมือนเราเป็นตุ๊กตาเนาะจับเราแต่งตัวเราไม่ใช่คนสวยการแต่งตัวให้เราสวยมันก็รู้สึกทำให้เรามีความสุขไงแฟชั่นไหมเหรออาจเป็นการประยุกต์ใช้ดีกว่าบางครั้งอะเราหยิบผ้าผืนนึงมาพันพันผูกผูกใส่กับเสื้อกล้ามตัวหนึ่งฉันก็ออกไปเดินฉันใส่กับรองเท้าผ้าใบฉันก็คิดว่านั่นคือฉันฉันชอบคนบอกว่าเฮ้ยแกทำไมแต่งตัวแบบนี้ก็เพราะว่าฉันชอบแล้วฉันคิดว่ามันประหยัดฉันสามารถที่จะหยิบอะไรก็ได้มาใช้มันก็เลยเป็นการแต่งตัวที่เป็นรูปแบบที่เป็นตัวตนของตัวเองมากกว่าจริงเสื้อผ้าคุณต้องใส่เสื้อใส่กางเกงใส่กระโปรงเหมือนกันหมดในชีวิตประจำวันเพียงแต่ใส่ยังไงแล้วคุณรู้สึกว่าเออมันดูดีนะแล้วคุณชอบนะเป็นตัวคุณเองถ้าคุณไม่มั่นใจคุณใส่ยังไงให้สวยแค่ไหนคุณก็ไม่มีความสุขความสุขมันเริ่มจากใจเราข้างในเลยนะแล้วคุณเดินออกจากบ้านเออวันนี้ฉันยิ้มว่าฉันสวยจังใครไม่ชมฉันไม่เป็นไรฉันชมตัวเองมันก็ขึ้นอยู่ที่คนจะมองเราละกันมีคนชอบมีคนชมมีคนติมีคนว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์มันมีสองอย่างเนาะเชิงสร้างสรรค์และคือเชิงแนะนำกับเชิงส่อเสียดเสียดสีตำหนิติเตียนฉันก็ไม่รู้ว่าฉันไปแต่งอะไรผิดหรอก็ฉันแค่มีความมั่นใจอ่ะเอาง่ายๆแล้วกันอยู่กับสามีมาสามสิบกว่าปีแล้วอะสามสิบสองปีมั้งวันแรกที่เราเที่ยวกันดิฉันแต่งตัวข้างหลังลึกคอวีถึงเอวไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องปลอมเปลือกว่าฉันจะต้องดูดีนะคุณนี่คือตัวฉันจะอยู่กับฉันฉันเป็นแบบนี้เปลี่ยนฉันไม่ได้แต่ส่วนดีๆอื่นๆของฉันมีนั่นก็แค่การแต่งตัวเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันหรือส่วนหนึ่งในชีวิตที่เราจะดำรงต่อไปมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยก็แค่เป็นภาพลักษณ์ภายนอกร่างกายยังคงอยากใส่ส้นสูงชอบเพราะมันสวยงามยังคง อยากแต่งตัวก็เลยดูแลตัวเองมากปกติหน่อยนึงก็ไม่ได้เป็นการออกกำลังกายที่เคร่งเครียดนะคุณแม่ยังเป็นคนทำงานทุกวันนี้ทำงานหนักมากบางทียกของทีสิบกิโลแปดกิโลหนักมากเราก็ถือว่ากล้ามเนื้อเรายังคงแข็งแรงวันหนึ่งถ้าเราทำไม่ไหวก็คือมันก็เสื่อมไปตามวัยนะจะให้ฉันเป็นสดใสเหมือนคนอายุยี่สิบ สามสิบมันคงไม่ใช่แต่ว่าก็อยากจะพยุงร่างกายที่ตัวเองอ่ะยังคงอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เดินไปไหนกับลูกได้ไปทานข้าวกับสามีเดินกันสองคนตายายไม่ต้องเป็นภาระให้ใครมาจูงฉันคือจริงๆวันหนึ่งมันต้องมีแต่ภาพนั้นเนี่ยฉันยังไม่อยากให้ยังไม่อยากให้เกิดกับฉันตอนนี้ไง สิ่งที่มีความสุขจริงๆเลยเนี่ยต้องบอกว่าขอบคุณคนข้างกายไม่ต้องเปลี่ยนโสภิตโสภิตเธอเป็นโสภิตตั้งแต่วันนั้นที่เธออยู่วันนี้เธอก็ยังเป็นโสภิตคนเดิมรักที่ฉันเป็นฉันสามีบอกรักที่หนูเป็นผู้หญิงกระแดะกระแดะเป็นผู้หญิงมีจริตดิฉันไม่ได้แรดดิฉันไม่ได้นู่นดีจริตก็คือมีเยอะหน่อยสามีชอบมีออดมีอ้อนมีกอดมีหอมพูดเพราะมากดาริ่งขาสามีค่ะพูดแบบขาขาขอบคุณค่ะคือคนจะบอกอีนี่น่าหมั่นไส้จะหมั่นไส้ฉันทำไมก็สามีฉันชอบอะทุกครั้งที่มีปัญหาคนที่ยืนข้างเราคือเขาและคนที่ยืนข้างเขาคือเราวันที่เราล้มไม่เคยร้องไห้เราต่างให้กำลังใจกันและวันที่เราไม่มีเราก็อดพร้อมกันเราเหนื่อยเราก็เหนื่อยพร้อมกันวันนี้หกสิบแล้วเรายังคงทำงานเหมือนเดิมแต่เรามีความสุขมากขึ้นเพราะสิ่งที่เราสร้างอ่ะบ้านที่เราสร้างอ่ะเสาของมันอ่ะมั่นคงและแข็งแรงไม่มีพื้นที่ที่จะให้ใครเข้ามาดังนั้นไม่เคยกังวลเลยที่สามีจะออกไปเที่ยวข้างนอกแล้วจะมีมือที่สามฉันแก่แล้วจะมีคนมาฉกชิงวิ่งราวสามีฉันไม่เคยกลัวเพราะไม่ได้มั่นใจตัวเองเพราะสิ่งดีๆที่ตัวเองทำไปอ่ะมันอยู่ในหัวใจเขาแล้วไงเราไม่ได้แบ่งภาคหรอกเราทำหน้าที่ในแต่ละเวลาแต่ละขั้นตอนให้ดีที่สุดทำหน้าที่ของแม่ลูกโตแล้วเราก็ยืนห่างๆเขา วันหนึ่งที่เขาต้องการคำปรึกษาเขาก็จะบอกเราหรือเขามีเรื่องราวที่มีปัญหามีสิ่งดีๆเขาก็จะมาบอกเราเราไม่ต้องเข้าไปในพื้นที่ของเขาแล้วเพราะว่าพื้นที่ของเขาเป็นพื้นที่ที่เติบโตไปตามวัยเขาไม่ใช่เด็กหญิงไม่ใช่เด็กชายเขาไม่ใช่เด็กเล็กๆที่ต้องการเราแต่เขาต้องการให้เราอยู่ห่างๆและดูแลเขาชื่นชมยินดีเมื่อเขาสำเร็จเมื่อเขามีปัญหาเขามาบอกเราเราก็ช่วยกันแก้ไข มันจะมีคนบอกว่าคนแก่ไม่ต้อง move on ไปไหนละควรจะใช้ชีวิตเกษียณอยู่บ้านเลี้ยงหลานปลูกต้นไม้ทุกวันนี้นะจะบอกว่าเป็นคนอะไรก็ไม่รู้เนาะฉันก็เล่นทุกแอปพลิเคชันเล่นเพราะว่าอยากรู้ไงโลกมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างโสภิตชิทแชทมีที่มาก็คือปกติเนี่ยตัวเองก็เล่น Facebook เนาะลงไปเรื่อยเปื่อยคล้ายๆกับ Pocket Book ฉันจะมีเรื่องกุ๊กกิ๊กกุ๊ กิ๊กของสามีภรรยาฉันก็จะลงลงไปเรื่อยๆก็ลงแล้วก็มีภาพของเราอ่ะมันก็เป็นภาพที่เราแต่งตัวไปเรื่อยๆนะเนาะสวยบ้างไม่สวยบ้างจนมันก็มีมีคนที่เอาไปลงใน Twitter retweet ไปห้าหมื่นลูกบอกมามีมามีเป็นไวรัลไวรัลคืออะไรไม่รู้อ๋อไวรัลก็คือการที่รู้รู้รู้ไปรู้รู้อ่ะมันก็เป็นการบอกต่อพื้นที่ของเรา Facebook มันก็ล่มพอล่มปุ๊บโอ๊ยฉันไม่อยากเปลี่ยนตัวฉันเองฉันจะเขียนอะไรอย่างนู้นนี้ลูกบอกมามีไหมเรามาเปิดเป็นเพจโสภิตชิทแชทเราก็เลยไปเปิดเพจมันก็เลยถูกแย่งเรื่องราวว่าฉันอยากส่งพลังบวกให้คนในเพจของฉันคนที่ติดตามฉันฉันมีข้อคิดดีๆฉันให้กำลังใจฉันฉุกคนที่ล้มลงเพราะฉันเคยล้มลงมาแล้วคุณลองเปลี่ยนสิเปลี่ยนการมองเปลี่ยนการปล่อยวางแล้วคุณกลับมารักตัวเองคุณเริ่มต้นจากการรักตัวเองคุณก็จะเห็นผลเลยสิ่งที่ตามมาสำคัญก็คือมิตรภาพมันจะก่อเกิดจากตัวอักษรโสภิตเองได้มิตรภาพจากเพจเยอะมากมีแฟนเพจมีพี่มีน้องทุกวันนี้มีทั้งคุณป้าคุณยายที่จะเรียกฉันสารพัดชนิดฉันมีกลุ่มคนที่เกาะกลุ่มมาประมาณ สามสี่ ปีแล้วทุกวันนี้ที่มาเที่ยวด้วยกันบางคนขับรถมาจากระยองชลบุรีทุกครั้งที่มาเจอมีความสุขคุณต้องยอมรับความจริงว่าแป้นพิมพ์มันสามารถจะคีย์อะไรลงไปก็ได้มันอยากจะด่าใครก็ได้มันอยากจะชื่นชมใครก็ได้และยอมรับว่าขยะเหล่านั้นเนี่ยคุณจะต่อกรกับมันยังไงคุณต้องสร้างภูมิคุ้มกันชีวิตให้เข้มแข็งคุณแม่มีวัคซีนชีวิตค่อนข้างจะเยอะมากเพราะฉันผ่านร้อนผ่านหนาวฉันล้มลุกคลุกคลานฉันเจ็บฉันอะไรมาเยอะฉันทนแรงกระแทกมาเยอะวันหนึ่งมีคนบอกว่าเฮ้ยแต่งตัวอย่างเงี้ยหรือทำไอ้นี่ไม่เหมาะสมต้องไปเลี้ยงลูกไปเลี้ยงหลานก็ฉันยังไม่มีหลานนี่ฉันจะไปเลี้ยงลูกใช่ไหมลูกฉันโตแล้วคุณป้านะไม่เข้าวัดเข้าวาการทำความดีนะคะมีต้องหลากหลายทางดิฉันเลือกทำและไม่ต้องมาสอนฉันแต่ก่อนไม่รู้จักว่าไอ้บูลลี่รู้จักคำว่าต่อว่าจริงๆแท้มันคือการบูลลี่แก่หน้าเหี่ยวอย่างงู้นอย่างงี้ไม่ได้จักเจียมฉันรู้ว่าฉันแก่ฉันไม่เคยบอกว่าฉันไม่แก่ไม่เคยปฏิเสธเลยนะเพียงแต่ว่าแล้วไงอ่ะก็ฉันชอบอย่างเงี้ยแล้วฉันก็ไม่ใช่เป็นปัญหาสำหรับชีวิตฉันเลยปัญหาของชีวิตฉันหนอฉันคิดว่ามันไม่มีอ่ะงานหนักฉันก็สู้สิ่งดีๆฉันก็ทำดังนั้นความสุขของฉันคือเรื่องนี้ฉันจะเก็บเอาไว้ค่ะ จริงๆอะเนาะทุกวันนี้ไม่รู้เลยว่าตัวเองหกสิบแล้วอะอีกไม่กี่เดือนก็ได้รับเบี้ยคนชราแล้วอะจริงๆมันก็แก่มานานแล้วนะนะเราเลขห้ามันก็ยังไม่รู้ตัวเองแก่พอหกสิบก็แก่ชราอย่างไรให้มีความสุขนั่นก็หมายถึงว่าเก็บส่วนดีๆในแต่ละวันคัดในส่วนไม่ดีแล้วไม่ใช่ความสุขของเราออกไปเราเราคัดได้นะสายตาเราบอกเลยว่าเพื่อนคนนี้เสียอารมณ์ต่อการพูดคุยเพื่อนคนนี้คบไปแล้วไม่ได้จริงใจกับเราคัดมันไปเถอะค่ะชีวิตที่เหลืออยู่ไม่ดีเอาออกไปถามว่าวันนี้ฉันแก่แล้วฉันจะตอบโจทย์ได้ไหมว่าฉันจะอายุยืนถึงแปดสิบหรือเก้าสิบฉันไม่รู้แต่ฉันจะแก่อย่างคนมีคุณภาพฉันยิ่งแก่อย่างคนที่แข็งแรงวันหนึ่งที่ฉันไม่แข็งแรงถ้าฉันทำความสุขไปเรื่อยๆฉันก็มีแต้มบุญฉันก็สะสมความสุขฉันไปแล้วลูกๆก็มาดูแลฉันไม่ดูแลก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าอย่ากังวลความแก่ริ้วรอยมันมาตามอายุ ไม่พอใจไปทำเลยค่ะ เสริมความงามเยอะแยะ อะไรที่ไม่ดีไปทำเลยค่ะ แต่ถ้าคุณคิดว่าความสุขของคุณเน่ะเรื่องความแก่เป็นเรื่องไม่ใหญ่โต ทุกๆวันคุณจะดำรงชีวิตอย่างมีความสุขจริงๆ